วัสดีคนวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ดวงรายสัปดาห์ หนึ่งถึงแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook อ่า สิบดาบ สิบดาบนี่ตีความได้หลายกรณีนะ สิบดาบ สิบไม้เท้า ห้าเหรียญ แต่ถ้าเอาตามบริบทของไพ่เนี่ย ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะเมื่อมาถึงแบบเนี้ย สิบดาบเนี่ย มันก็มีข้อดีและมันก็มีข้อเสีย ข้อดีของมันจะมีอยู่ข้อเดียว ข้อดีของมันจะมีอยู่ข้อเดียวก็คือมีคนตายแล้วได้มรดก สิบไม้เท้าเนี่ย หมายถึงภาระความรับผิดชอบความเครียดความกดดัน อาจารย์ขอพูดเรื่องเงินก่อน ภาระเยอะความรับผิดชอบเยอะ เหนื่อยหนักแบกรับ แบ่งๆกันค่ะ ทำไมฉันต้องจ่ายคนเดียว เธอจ่ายค่าน้ำ เธอจ่ายค่าไฟ เธอจ่ายค่าข้าว เธอจ่ายค่าเน็ต แบ่งกัน ถ้าตัวคนเดียวเหนื่อยแน่นอนนะคะ มีเรื่องของทุกขลาภ เช่น การพลัดพรากสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก มีเกณฑ์ได้มรดก มีเกณฑ์ได้ทรัพย์สิน มีเกณฑ์ได้ส่วนแบ่ง หรือบางคนมีเกณฑ์การสูญเสียไปแล้วนะ แต่คนที่ตายมาเข้าฝัน คนตายอาจจะให้โชคให้ลาภนะ สิ่งที่ต้องระวังอย่าแบกรับภาระมากจนเกินไป อะไรที่คนอื่นสมควรจะต้องช่วยแบ่งเบาเรา ให้มันช่วยจ่ายบ้าง สอง อย่าทำอะไรที่มัน ไม่ ไม่ ไม่ปลอดภัย การเชื่อใจคน ไม่ได้นะ สิบดาบหมายถึงการโดนแทงข้างหลัง ถูกหลอก ถูกโกง ถูกทรยศ อย่าให้ใครยืมเงิน ต่อมา อย่าลงทุนที่มีความเสี่ยง อาจจะมีความเสี่ยง หนึ่ง เจ๊ง ไม่ได้คืน สอง โดนหลอกโดนโกง ต้องระวัง ประเด็นสุดท้าย ช่วงสัปดาห์แรกนี้ กรุณาประหยัดมัธยัสถ์ อย่าฟุ่มเฟือย แล้วไพ่เนี่ย มันเป็นไพ่คนเร่ร่อน คนขอทาน มันเป็นสัญลักษณ์ของคนล้มละลาย วิธีการแก้ดวง ทำบุญกับคนตาย เช่น ต้องเป็นศพไร้ญาติเท่านั้น ถ้าเป็นคนตายนะ ต้องเป็นศพไร้ญาติเท่านั้น แต่ถ้าเป็นคนเป็น คนเป็นก็คือขอทาน คนไข้อนาถา สถานสงเคราะห์ สำหรับใครที่อยากร่วมบุญกับอาจารย์ อาจารย์ขออนุญาตบอกบุญคนวันเสาร์นะ ทำบุญกับเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์ สิบสอง สิงหาคมวันแม่แห่งชาติ อาจารย์จะนำของไปถวายกับท่านเจ้าอาวาสเพื่อเลี้ยงดูเด็กกำพร้า เจ็ดร้อย ชีวิต สนใจร่วมบุญได้ตามจิตศรัทธาค่ะ ใครกำลังตั้งท้องตั้งครรภ์ต้องระวัง อย่ายกของหนัก และอย่าเดินซุ่มซ่าม มีเกณฑ์เจ็บขาเจ็บเข่าเจ็บเท้า มีเกณฑ์แบกของหนักหรือทำงานหนักหรือนั่งนาน มีเกณฑ์ล้ม มีเกณฑ์ล้มระวังแท้งลูกแท้งบุตร คนมีคู่ง้อง้อกันงอนงอนกัน มีการนอกใจหรือมีการทะเลาะกัน บางคนมีเรื่องของชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนถ้าไม่เกี่ยวข้องกับชู้สาว นั่นหมายความว่ามีปัญหาเรื่องเงิน ต้องระวัง แฟนเอาเงินไปใช้อะไรโดยไม่บอก แฟนแอบเอาเงินเก็บไปใช้โดยไม่บอก แฟนลงทุนโดยไม่บอกจะมีปัญหาเรื่องเงิน ถามว่าเลิกกันไหม ไม่ถึงขั้นนั้น แต่ความหมายไพ่สิบดาบเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะบางครั้งความหมายเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการจากกันแบบบายบายเลิกกันไปเลย หรือไพ่ใบนี้หมายถึงแฟนมีเคราะห์เจ็บหนักป่วยหนักก็ได้ แล้วสุดท้ายก็ง้อกันคืนดีกันก็ได้ สำหรับคนโสด คนที่โสดไม่สนิทเนี่ย มีเกณฑ์คนรักเก่าจะกลับมาง้อกลับมาขอคืนดี แต่สำหรับคนที่โสดสนิท อยู่กับงานนะคะ ทำงานตัวเองให้ดี เพราะเรื่องของงานเนี่ยมีหลายๆสิ่งที่ต้องคิดต้องพิจารณา บางคนอาจจะคิดเปลี่ยนงาน เพราะงานเหนื่อย งานหนัก งานหักโหม ปริมาณงานเยอะ แบกรับภาระความรับผิดชอบอยู่เพียงผู้เดียว แล้วที่สำคัญงานเยอะไม่เท่าไหร่ ทำงานคนเดียวสู้ตาย แต่เงินเดือนน้อย อยู่ตรงไหนแล้วมันได้ไม่คุ้มเสีย อย่าเสียเวลา แล้วสำหรับใครที่ทำงานแล้วสุ่มเสี่ยงต่อการถูกเลิกจ้าง ก็ต้องระวัง หรือถ้าไม่ถูกเลิกจ้าง ดูบริษัทที่เราทำงานอยู่ มันมีสภาพคล่องที่ดีไหม เครดิตการเงินดีไหม เพราะบางคนทำงานเหนื่อยมาก บริษัทไม่จ่ายค่าจ้าง เบี้ยวค่าแรง อันนี้อาจารย์เตือนด้วยความรักและหวังดี เพราะฉะนั้น หนึ่งถึงแปด รอบคอบในทุกๆสิ่งนะ รวมไปถึง การทำหลายๆอย่าง รับผิดชอบหลายอย่าง เธอต้องรอบคอบนะ บางครั้งอาจจะโดนแทงข้างหลัง ถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือบางทีตัวเราเนี่ยแหละ ทำงานเยอะเกิน ทำงานพลาด อันนี้ต้องระวัง สำหรับเจ้าของธุรกิจ อย่าไว้ใจลูกน้อง เรื่องแรกเลยนะ อย่าไว้ใจลูกน้องมากจนเกินไป ลูกน้องขโมยตังค์ ลูกน้องโกง อย่างที่สอง ลูกน้องที่จ้างมาแล้วไม่มีประโยชน์ คือจ้างมันมาเนี่ยเสียเงินเปล่าๆ แต่เราต้องเหนื่อยเท่าเดิม คือมันไม่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระ ก็ไล่มันออกไปซะ อะไรที่ประหยัดเงิน อะไรที่ประหยัดค่าใช้จ่าย สำหรับคนวันเสาร์ที่เป็นเจ้าของกิจการ ต้องเซฟ ต้องประหยัดนะคะ ดวงเนี่ยไม่ค่อยดีนะ ในสัปดาห์นี้ต้องระวังต้องมีสติ เพราะตัวเราเองก็มีเกณฑ์ที่จะ เจ้ากรรมนายเวร ตามนะ ต้องระวังไพ่ใบนี้ใครที่ถูกทำแท้งก็ต้องระลึกนะคะ ว่าควรจะแผ่เมตตาให้เขาด้วย ส่วนใครที่ช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์มีเคราะห์เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ กับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน วัตถุมงคลเสริมดวงอะขอให้เจ้ากรรมนายเวรรักและเมตตา บูชาพญานาค เสริมดวง กอดกัน รักกัน เกี่ยวกัน สามัคคีกัน เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร เจ้ากรรมนายเวรไม่ได้เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างเดียวนะจ๊ะ บางทีอีที่ทำงานที่มันจ้องจะแทงข้างหลังเราอีนั่นนะมันอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราก็ได้ เพราะฉะนั้นรักกันนะคะ เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร ใครที่คิดร้าย สะท้อนสิ่งไม่ดีกลับไปนะ บ่วงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของวงกลม สะท้อนสิ่งไม่ดีออกไป ใครคิดไม่ดีกับเราให้สะท้อนเข้าไปหาตัวมัน ใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดี ความรักคนรักคู่รักคนไหนระหองระแหงง้องแง้งมีปัญหา ยังอยากจะยื้อความสัมพันธ์ไว้ ยังคิดว่าไม่หมดเวรหมดกรรมซึ่งกันและกันก็นี่ค่ะ เผื่อมันจะรักกันแน่นแฟ้นมากขึ้น โดยเฉพาะคู่ที่นอกใจ อันนี้บูชาแล้วดี แต่มีคนถามว่าอาจารย์แฟนหนูนอกใจแล้วบูชาแล้วจะดีจริงไหม ถ้าเป็นเรื่องความรักอาจารย์ไม่การันตี เพราะอะไร เพราะความรักมีปัจจัยในเรื่องของบุญและกรรมมาเกี่ยวข้องด้วย แต่ถ้าเป็นเรื่องเงินอาจารย์การันตี เรื่องพญานาคเนี่ย ถ้าเอาเรื่องอานิสงส์หรือพุทธคุณเรื่องการเงินเนี่ย พญานาคกับเงินนี่ที่หนึ่ง อาจารย์บูชาแล้วอาจารย์ไม่เคยอด แล้วลูกศิษย์อาจารย์ที่บูชาไปทุกคน บูชาพญานาคแล้วเงินเข้าออเดอร์เข้า ค้าขายดีขึ้นทุกคนอาจารย์การันตี ส่วนความรักต้องลุ้นบุญสัมพันธ์ด้วย ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรี ไม่มีปลายทาง ย้ำไม่มีเก็บปลายทาง อยากได้แคปหน้าจอส่งมา อยากได้พิมพ์ว่าสนใจพญานาค เดี๋ยวอาจารย์ส่งรายละเอียดให้สวดมนต์บ่อยๆ แผ่เมตตาบ่อยๆ ทำอะไรด้วยความรอบคอบ แบ่งงาน กระจายงาน กระจายภาระ สัปดาห์นี้ประหยัดได้ก็ประหยัด เรื่องเงินเรื่องทองรอบคอบให้มาก ทำบุญกับเด็กกำพร้า ให้ทานนะ แล้วการเงินจะดีขึ้น ส่งกำลังใจให้ เลขคนตายให้โชคให้ลาภ เลขเด่นสำหรับชุดนี้ หนึ่งศูนย์ห้า กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ